สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขา วันนี้บางนิดจะมาเล่าเรื่องประวัติชาวไทยขาว่าเป็นมาอย่างไงนะครับเนาะก็มาฟังกันเลยครับ ประวัติไทยขานะครับ ในกฎมนเทียนบานพุทธศักราช 1901 ปรากฏชื่อเมืองเลอแดเป็นเมืองมีเอกราชมีกษัตริย์ปกครองส่งดอกไม้เงินทองถวายแก่พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเมืองเลอแดนี้อยู่ที่นครจำปาสัก เป็นชื่อชนชาติ ข่าตระกูลภาษาชวามาลายู ปัจจุบันเรียกว่าข่าละแด ในตำนานนครจำปาสักเดิมจำปาสักเป็นเมืองของพวกจามมีนคร เรียกว่านครจามปา ภายหลังพวกขอมมาตั้งนครขึ้น ในปีพุทธศักราช 1200 ขอมปราบปรามพวกจามะและพวกละแดลง พวกจามะถอยไปทางทิศตะวันออกส่วนคาหรือละแดหลบหนีอยู่ในภูเขา ภายหลังพวกขอมได้เดินทางไปสถาปนาอาณาจักรกัมพูชาที่พระนครหลวงราวพุทธศตวรรษที่ ราวพุทธศักราช 1345 จนถึงพุทธศักราช 1761 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สวรรคตขอมเสื่อมอำนาจลง พวกละแดก็เข้าครอบครองนครจำปา ในระยะนี้คือหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สวรรคตแล้ว 132 ปี ละแดเป็นเมืองประเทศราชทรงสวยสองฝ่าย คือ ทั้งนครเชียงทองของเจ้าฟ้างุ้มและอยุธยาของพระเจ้าอู่ทอง ในปีพ.ศ. 1114 เกิดศึกใหญ่พระเจ้าบุเรงนองปราบปรามแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาและกีฑาทัพเข้าตีล้านช้างพวกละแดถือโอกาสนี้ แข็งข้อไม่ยอมส่งสวย ในปลายพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์แห่งล้านช้างยกทัพมาปราบละแด นะครับพงศาวดารว่าเป็นอุบายของพญานคร หลวงพระองค์มาตีองค์การในแขวงอัตตปือกองทัพพระเจ้าชัยเชษฐาตกอยู่ในวงล้อมถูกตียับเยินพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็หายสาบสูญไป กษัตริย์ล้านช้างผู้ไม่เคยแพ้ใครแม้แต่บุเรงนองก็ยังมาพ่ายแพ้ให้กับกองทัพขาละแดที่ลาวใต้นี่เอง ในตอนนี้ตำนานเมืองจำปาสักมีเจ้าเขมรแต่งตั้งขึ้นที่นครจำปาให้ชื่อนครว่านครการจำปาบากนาคบุรีศรีเมื่อสิ้นเจ้าเขมรและโอรสแล้ว วงเขมรก็ขาดลง <coughs> พวกขาละแดมอบบ้านเมืองให้กับนักปราชญ์ผู้หนึ่งปกครอง กล่าวว่าเมื่อท่านเสียชีวิตพวกข่าละแดมอบให้บุตรสาวของท่านดูแลคือนางเผา ต่อมาก็มอบหมายให้นางแพงบุตรสาวดูแล นางแพงเป็นบุตรสาวที่เกิดจากท้าวปางคำนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบาน หนองบัวลำพู ในตอนนี้พวกข่าละแดได้ขยายอาณาเขตออกมาอพยพมาตั้งบ้านเมืองในเขตจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษในปัจจุบัน 2237 นครเวียงจันทร์เกิดรัฐประหารเสนาบดีชิงอำนาจราชบัลลังก์ราชสกุลต้องอพยพหนีภัยมา มีพระยอดแก้วโพนสเม็กเป็นผู้นำลูกศิษย์ตามลงมาด้วยมากมายขอพึ่งบุญบารมีนางแพงที่นครจำปาสักต่อมา นางแพง ได้มอบบ้านเมืองให้พระครูยอดแก้วได้ดูแล พระครูยอดแก้วก็อภิเษกหน่อกษัตริย์ราช ตระกูลลาวขึ้น ปกครองชื่อว่าเจ้าศรีสร้อยสมุทรพุทธางกูลปกครองนครจำปาสักเปลี่ยนนามราชธานีเป็นนครจำปาสักนคบุรี เมื่อราวพ.ศ. 2256 จัดการปกครองเมืองข่าทั้งปวงในลาวใต้ตั้งแต่แขวงสาละวันจำปาสักอัตตปือตลอดจนเมืองทุ่งอัตตปือเมืองศรีนครหรือว่าศรีสะเกษ ตั้งเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อเวียงจันทร์และอยุธยา เจ้าเมืองที่ชื่อเจ้าศรีสร้อยสมุทรจัดการปกครองในครั้งนั้น ส่วนใหญ่จะมอบเมืองให้กับ ลาวที่อพยพลงมาด้วยกันที่มีนำหน้าชื่อว่าจารคือเป็นผู้ที่บวชและได้รับการหดสงศึกออกมาจะมีนำหน้าว่าจารเช่นจารโสมปกครองเมืองอัตตปือสำหรับโขงเจียมนั้นจารคิดเป็นผู้ปกครองจะเป็นข่ามีความชำนาญในการฝึกหัดช้างด้วยมีชื่อเรียกว่านักขุนเฒ่าเป็นบุตรพระละงุ้ม ในระหว่างนี้นครศรีอยุธยาก็พยายามขยาย อำนาจขอบเขตเข้าสู่หัวเมืองข่า ในพงศาวดารกล่าวว่าพญาช้างแตกหนีลงมาสองพี่น้องออกช่วยติดตามช้างได้พวกข่าช่วยเหลือติดตามช้างกลับคืนมาได้พระเจ้าเอกทัตพระราชทานความชอบให้เซียงปุ๋มเซียงขันเซียงสีเซียงคะและเซียงไสเป็นนายกองทำราชการขึ้นกับเมืองพิมายต่อมาก็ได้ยกขึ้นเป็นเมืองขุขันเมืองประทายสมันเมืองสังขะและเมืองรัตนบุรี ข่าละแดเป็นเอกราชภายใต้การปกครองของราชตระกูลลาว 65 ปีถึงพ.ศ. 2320 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินท้าวคำผงเสือสายพระตาพวขุนนางในนครเวียงจันทร์เกิดแตกแยกกับเจ้านครเวียงจันทร์สิริบุญสาร จึงมาขอพึ่งบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้พญาจักรีกรีทัพขึ้นตีนครเวียงจันทร์ด้วยความช่วยเหลือจากพวกข่าหัวเมืองตั้งใหม่นี้จึงตีนครเวียงจันทร์ได้โดยง่าย แล้วเลยตีนครจำปาสักได้ด้วย หัวเมืองลาวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตลอดจนเมืองข่าสารวันนครจำปาสักอัตตปือ ก็ตกเป็นเมืองประเทศราชต่อกรุงธนบุรีสืบมาสำหรับพวกข่าจำปาสัก สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกำหนดให้ส่งสวยทองคำปีละ3 ชั่ง หรือประมาณ 240 บาท ในปีพ.ศ. 2324 พระเจ้าจักรีทองด้วงปราบดาภิเษกตั้งวงใหม่ เปลี่ยนกำหนดส่งสวยขึ้นเป็นทองคำ5 ชั่ง หรือประมาณ 400 บาท ในขณะเดียวกันให้ข่าเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษกวาดต้อนข่าจากฝั่งซ้ายมาเพิ่มเติมในหัวเมืองภาคอีสาน ตั้งเป็นเมืองขึ้นหลายเมืองในเขตอัตตปือ ก็เร่งรัดสวยและตั้งกองบัญชาขึ้น เลขข่า สักเลขข่าที่เรียกโดยรวมว่า ชาวเขมรป่าดง คือการจับบังคับ จับตัวมาใช้ราชการ ชาวข่าทนการบีบบังคับของการปกครองไทยปกครองของไทยได้ 13 ปีในปีพ.ศ. 2334 เสียงแก้ว ข่าบ้านเขาโองอาศัยวิทยาคุณเชิงพระพุทธศาสนา สร้างความเลื่อมใสเกิดพลังมวลชน ลุกขึ้นต่อสู้กับการกดขี่ปกครองของไทย ยกเข้าล้อมนครจำปาสัก เจ้าชัยกุมารกษัตริย์เสื้อสายลาวหนีออกจากเมืองที่วงคตกลางทางด้วยทรงชราภาพแล้ว อายุ 81 ปี พวกข่ายึดนครจำปาสักกลับคืนมาเป็นของชาวข่าได้ แล้วยกกองทัพเข้าตีเมืองอุบล ทางกรุงเทพก็ได้มีคำสั่งพระพรหม ทองอิน กระบัดเมืองนครราชสีมายกทัพมาปราบปราม พระปทุมสุรราชท้าวคำผงบ้านห้วยแจ ละแม ท้าวฝ่ายหน้าน้องท้าวคำผงบ้านสิงท่า ทราบก็ยกกองทัพมาสกัดได้รบกันที่แก่งตะนะเป็นศึกใหญ่ ท้าวฝ่ายหน้าจับตัวเสียงแก้วได้ ประหารเสียที่แก่งตะนะกองทัพข่าก็ได้แตกกระจายไป แล้วก็โปรดให้ท้าวฝ่ายหน้าขึ้นเป็นพระวิชัยสุริวงศ์ขัตติยราชเจ้านครจำปาสักโปรดให้พระปทุมสุรราชาขึ้นเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ยกบ้านห้วยจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย พระพรหมหรือทองอินยกกระบัดเมืองนครราชสีมายกทัพมาไม่ทันทำศึกก็ยกไปตีบ้านข่าในแขวงอัตตปือ กว้านต้อนชาวข่ามาจำนวนมาก เพื่อใช้สอยแรงงานและขายเป็นทาสเกิดเป็นประเพณีตีข่าล่าแจ๊ะขึ้นที่หัวเมืองอีสาน เมื่อยามเว้นว่างจากการทำนาไร่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ยกพวกไปตีบ้านข่ากวาดต้อนมาใช้เป็นทาสและขายเป็นสินค้า ชาวข่าจึงได้อยู่ปะปนไปทั่วภูมิภาคอีสานโดยเฉพาะนครราชสีมาเมืองอุบลราชธานี ความเดือดร้อนลำเข็ญสั่งสมมาอยู่เป็นเวลา 24 ปีถึงพ.ศ. 2358 ภิกษุสาลูกเขยเฉลยบ้านหลุบเหลาเตาปูนสระบุรีธุดงค์มาพักที่ภูเขียดโง้งฝั่งตะวันออกในเขตนครจำปาสัก ภิกษุสา ชำนาญทางไสยเวทปลุกระดมชาวข่าที่มีความข้างแค้นอยู่แล้วลุกขึ้นต่อต้านการกดขี่การปกครอง รวบรวมกำลังจัดเป็นกองทัพออกตีหมู่บ้านน้อยใหญ่เรื่อยมา และยกกองทัพเรือจากปากคลองตะปุงเมืองศรีทันดรโจมตีนครจำปาสักเจ้าหมาน้อยผู้ครองนครจำปาสักตอนนั้นไม่คิดสู้ พาพวกลาวหนีทิ้งเมืองพวกข่ายกเข้าเมืองก็ได้กวาดต้อนเอาทรัพย์สมบัติเอาไฟเผาบ้านเรือนและวังพินาศไป ขณะนั้นเจ้าพญานครราชสีมาทองอินกำลังยกทัพออกเที่ยวตีกวาดต้อนพวกข่าอยู่ในเขตเมืองโขงศรีทันดรพอทราบข่าวว่ามีหนังสือแจ้งมาจากกรุงเทพส่วนพระเจ้าพญานครราชสีมากับพระศรีอุคราช และพระโพธิสาร เมืองโขงก็ยกทัพเข้าตีกองทัพข่าแตกหนีจากนครจำปาสักไปตั้งมั่นอยู่ที่ภูปุแขวงอัตตปือ ทางกรุงเทพได้โปรดให้พญามหาอมาตย์ป้อมกับพระสอนสำแดงยกกองทัพมาจับตัวภิกษุสาแต่ไม่ได้ตัวก็เอาเจ้าหมาน้อยเจ้านครจำปาสักที่มีความผิดที่ทิ้งเมืองเอาตัวรอดลงไปกรุงเทพเจ้าหมาน้อยถึงแก่พิลาไลยที่กรุงเทพเมื่อพ.ศ. 2362 ทางกรุงเทพก็ได้มีบัญชาให้พระเจ้าอนุรุตหรืออนุวงศ์เจ้านครเวียงจันทร์ยกทัพไปจับตัวภิกษุสามาให้ได้เจ้ารัศบุตรโยโอรสพระเจ้าอนุรุตยกทัพจากเวียงจันทร์ไปตีกองทัพข่าจับตัวภิกษุสาพร้อมกวาดต้อน ชาวข่าเฉลยลงมากรุงเทพเป็นจำนวนมากชาวข่าเฉลยที่กวาดต้อนลงมาก็เอาไปเป็นตะปุนหญ้าช้าง เกี่ยวหญ้าเลี้ยงช้าง ที่แขวงบางบอนชาวบางบอนจึงมีเชื้อสายข่าอัตตปือผสมมาจนถึง ปัจจุบันนี้ การพ่ายแพ้อย่างราบคาบทั้งสองครั้งของชาวข่ายังกลายเป็นเรื่องเล่าในนิทานของชนชาติข่า ชาวข่าเคยรวมตัวกันมากที่สุดถึง 300,000 คนทุ่งนานองไปด้วยเลือดลำธารตีบตันไปด้วยซากศพผู้คนล้มตายก่ายกองทับกันเป็นภูเขา ข่าถูกเข่นฆ่าตายไปจำนวนมากเหลือเพียงไม่กี่พัน ต่อมาอีก50 ปีในปีพ.ศ. 2417 ในแขวงหัวพันซำเหนือ พวกจีนฮ่อยกมาลุกลานเขตแดนหลวงพระบางและหัวพันทั้งห้า ราชสำนักกรุงเทพโปรดให้พระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิม ยกกองทัพขึ้นมาปราบปรามชาวข่าที่เคยถูกตีกวาดต้อนมาเป็นทาสในหลวงพระบางผู้หนึ่งอ้างตัวเป็นท้าวธรรมิกราชรวบรวมชาวข่าข้าทาสในแขวงหลวงพระบางซำเหนือใช้หน้าไม้ติดยางหน่องเป็นอาวุธ พวกเราและไทยบ้านสู้ไม่ได้ล้มตายจำนวนมากภายหลังมีข่าพวก หนึ่งอาศัยความลับแก้พิษยาหน่อง โดยใช้ปูนาตำพิษ ตำพอกดูพิษไปบอกพวกชาวลาวอาวุธของข่าก็ไม่มีพิษสง ถูกตีโต้กลับไปอยู่ตามป่าจามดงเหมือนเดิม ต่อมาอีก5 ปีในปีพ.ศ. 2422 ชาวข่าในเมืองหมัดแขวง12 ปุไทยลุกขึ้นแข็งข้อต่อต้านการปกครองของไทย ยกทัพข่าเข้าตีโจมตีเมืองซำใต้แต่ก็สู้ไม่ได้พ่ายกลับไปในปีต่อมา ข่าเมืองเปินทางทิศใต้ตะวันออกเฉียงใต้ เมืองซำเหนือก็ก่อการแข็งข้อ กรรมการเมืองซำเหนือยกทัพไปปราบปรามหลายครั้งก็พ่ายแพ้กลับมา กองทัพข่ายกทัพมาตั้งมั่นที่บ้านหินคือ ขณะเดียวกันข่าม้อยในเขตเมืองยวนก็เข้ายึดเมืองเชียงแมนไว้ได้ รวบรวมกำลังเข้าโจมตี เมืองซำใต้ได้เจ้าเมืองซำใต้หนีไปขอกำลังเมืองยวน ยกทัพกลับมาตีกับกองทัพข่าแต่หนีไปเมืองเชียงพวนเชียงขวาง ชาวข่าม้อยในแขวงหัวพันได้ตกลงร่วมมือกับจีนฮ่อ พยายามประกาศเอกราชต่อมาอีกหลายครั้ง เมื่อ ก็ถูกกองทัพไทยปราบปรามลงพร้อมกับการพ่ายแพ้ของกองทัพฮ่อ ชาวข่า สิ้นชาติไปแล้วยังคงเหลือแต่เผ่าพันธุ์ดังเช่นชาวมอญจากประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชาวข่า ถึงจะถูกปราบปรามอย่างโหดร้ายก็ยังคงลุกขึ้นต่อสู้บ่งบอกว่าชาวข่าเป็นผู้รักในอิสรภาพไม่ชอบที่จะถูกกดขี่ข่มเหงไม่ยอมเป็นทาสของใครพร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับผู้ที่กดขี่ทุกเมื่อถึงแม้จะเสียเปรียบก็ตาม ประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่เขียนนี้ขอยกให้เป็นเกียรติประวัติของบรรพบุรุษชาวข่าทุกคน ครับก็ได้ฟังประวัติความเป็นมาของเผ่าข่านะครับ บ่าวนิดก็เป็นเผ่าข่าอีกเผ่าหนึ่งนะครับช่วงสุดท้ายนะครับก็ได้กล่าวถึงชนชาติเผ่าข่านะครับไม่ชอบการรังแกเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงนะครับแต่ผมมั่นใจลึกๆว่า ไม่ว่าเชื้อชาติชนชาติไหนก็ไม่ชอบการกดขี่ข่มเหงนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ